แล้วเอามีดไปทำอะไร
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ เราทุกคนก็อยู่ในวัยที่จะศึกษา เรียนรู้ และฝึกฝนตนเอง ด้วยความที่เราตั้งใจและชัดเจนในเส้นทางสายโลกุตระนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งดีๆกันสักครู่นะคะ
เพื่อนเอ๋ยเรามาร่วมกัน รังสรรค์สังคมให้สมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเมตตาเกื้อกูลทวีคูณน้ำใจไมตรี
เพื่อนรักเราผูกสัมพันธ์ เธอฉันทุกคนเป็นมิตรดี ยิ้มให้อภัยไมตรี ยามภัยมีช่วยกันบรรเทา
รักทุกชาติชั้นชน มีจนก็คือเพื่อนเรา
ทุกข์ยากลำบากแบ่งเบา
ไม่เอาเปรียบใครทุกคน เพื่อนรักเรามาร่วมงาน ประสานช่วยผู้ที่ทุกข์ทน ไม่หวังประโยชน์ส่วนตน ก้าวไปบนเส้นทางความดี เพื่อนเอ๋ยเรามาร่วมกัน รังสรรค์สังคมให้สมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเมตตาเกื้อกูลทวีคูณน้ำใจไมตรี
เพื่อนรักเราผูกสัมพันธ์ เธอฉันทุกคนเป็นมิตรดี ยิ้มให้อภัยไมตรี ยามภัยมีช่วยกันบรรเทา
รักทุกชาติชั้นชน มีจนก็คือเพื่อนเรา
ทุกข์ยากลำบากแบ่งเบา
ไม่เอาเปรียบใครทุกคน เพื่อนรักเรามาร่วมงาน ประสานช่วยผู้ที่ทุกข์ทน ไม่หวังประโยชน์ส่วนตน ก้าวไปบนเส้นทางความดี ไม่หวังประโยชน์ส่วนตน ก้าวไปบน เส้นทางความดี
ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปดูความรู้สึกนึกคิดของน้องๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านครูรุแม่ไก่ผู้ดูแลน้องๆกันบ้างดีกว่าค่ะว่าได้ผ่านประสบการณ์การเข้าสอบวบบบมากี่ครั้งแล้ว เข้าวบกี่ครั้งแล้วคะ
เข้า3ครั้ง ครั้งที่ผ่านมาเป็นครั้งที่3ค่ะ ก็ เราก็ฟังจากสื่อส่วนหนึ่งก็มีผลเยอะค่ะ สื่อของบุญนิยมทีวี ฟังแล้วพอบอกว่าสัมผัสวิโมกข์8เราก็ต้องสงสัยแล้ววิโมกข์8คืออะไร
เนาะน่าลุ้นเนาะคำถามนะ
ใช่ค่ะ เราก็ไปสัมผัส อ๋อ วิโมกข์8คือความโล่งว่างจากกิเลส ถ้าเราสามารถสัมผัสได้โดยที่ เอาตัวกระบวนการกลุ่มเนี่ยเป็นตัวเช็คเรา ว่าเราอยู่ในหมู่ในกลุ่มมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้อายุยาววัยเดียวกันเนี่ย ใจเราเป็นยังไงนิ่งไหม อยู่ร่วมกระบวนการกลุ่มได้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราพร้อมที่จะเอื้อเด็กเอื้อผู้อายุยาวดูแลกันไหมในกลุ่ม เราได้ประโยชน์ตรงเนี้ยได้หลักสาระณียธรรม6พุทธพจน์7เลย ได้เมตตากันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ระลึกถึงกัน ปกติถ้าเราคนเดียวเนี่ย เราจะไม่ห่วงใครไม่คิดถึงใคร เช้ามาก็ไปนั่งฟังธรรมเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ เรามีกลุ่มของเรานะ จัดโต๊ะนั่ง จัดเช็ครายชื่อกลุ่มเรามาครบไหม ถามหากันคนไหนเจ็บป่วยไหมอะไรเงี้ย เด็กๆคนไหนไม่สะดวกไหม ก็จะอนุโลมเขาว่าอาจจะมาตี 4ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ได้ความระลึกถึงกันเมตตากันมากขึ้น มันทำให้เห็นว่า เราไปอย่างเนี้ย จิตเราก็จะเปลี่ยน มันมีตัวแปรที่ทำให้เราเห็นว่าจิตเราก็สามารถที่จะเลื่อนระดับได้นะอะไรเงี้ย มันก็เช็คเราได้เหมือนกันว่าคุณสัมผัสวิโมกข์8บ้างไหม เข้าใจว่าเอาวิโมกข์